7 ที่นั่งเข้าใหม่ผ่อนไปแค่ 6,000 วันนี้ TRCARS จัดให้ค่ะสำหรับ Suzuki Ertiga คันนี้นะคะ ได้เป็นปี 2021 รถเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ สวยสปอร์ตดูลงตัว และคันนี้นะคะ ตัวรถของเขาได้เป็นสีเทาเข้มค่ะ ที่เป็นเฉดสีน้ำตาลนะคะ หล่อมากๆเลย มาพร้อมกับล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะคะ และนี่ที่จับของเขานะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถภายในนี่บอกเลยว่าเห็นแล้วต้องร้องว้าวค่ะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเขามาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลให้แล้วเรียบร้อยนะคะรุ่นนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็น 7 ที่นั่งที่โคตรคุ้มเลยเพราะผ่อนเป็นแค่ 6,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และนี่นะคะสำหรับเบาะแถว 2 ของเขากว้างนั่งสบาย มาพร้อมกับระบบแอร์ให้ถึง 4 ตำแหน่งค่ะ เบาะแถว 3 สามารถนั่งได้ 3 คนแบบสบายๆนะคะ และมีพื้นที่เก็บสัมภาระให้มาคือเยอะมากๆเลย ด้านท้ายของเขานะคะ ไฟท้ายขนาดใหญ่แบบนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้นะคะ เป็น Ertiga รุ่น GL วันนี้ทีอาคาจัดให้นะคะ คันนี้ได้เป็นปี 2021 กับราคาเพียง 319,000 บาท ผ่อนที่ 6,000 บาท เรามีโปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาท ไฟแนนซ์ของเราอนุมัติเร็วมากเลยค่ะรองรับถึง 12 สถาบัน พี่ๆสนใจสามารถรับชมรถจริงได้ที่ทีอาคาเสรีไทย หรือทักออนไลน์มาได้เลยนะคะ เรามี